ก็จะได้เกิดเป็นลูกช้าง
<laughs> วันนี้มีน้องๆมาเที่ยว ที่บ้านศรีทับไทยครับ
ช้างเอ้ย
กำลังมีคลิปดีนะ
สวยๆทั้งนั้นสี่คน
อะไรปู
สวยๆทั้งนั้นสี่คน
วันนี้เรากำลังแต่งหน้าช้างครับผม
เอ๊ะ
ลูกหลานมาจากไพเวง
พลายงาม บ้านไพรเวงท่าตูมใช่ไหม
ใช่
ปูพาลูกหลานมาถ่ายรูปไปเร็ว
เรียนไทยดีไทยตนไร
พามาเร็วปู
โอ้เนี่ย
มาลูกหลาน
มาช่วยลงมาถ่ายรูปเลย
มาถึงบ้านแล้วก็ได้ภาพได้อะไรกลับบ้าน
เดิน ลงโม่
ลงเฟซบุ๊กหน่อย
ไปเว้ย ไปเวียนหัวมันบอกไทยกันเต้
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวมาเร็ว
เธอไปเต้มัน เอาละมั้ง
มาเลยมาเลย
โม่
เฮ้ยไง
เออโม่
มาเลยจ้ะ
โอ้ย เราเลยเราคนนี้ ให้ป้ามาถ่ายรูป
มาครับมาครับ
มาเลยครับมาเลยจ้า
หวานจริงฟังเอ้ย
ถอดแมสหน่อยถอดแมสหน่อย นั่นแหละมาทุกคนเลย
โมเนี่ย โมนี้
มีใครถ่ายไหมจิถ่ายเขาหน่อยจิเอากล้องให้ฟูจิถ่ายเร็ว บริการ
อ้าว
ไหนกล้อง
เอากล้องให้ฟูจิถ่ายอยู่มอะไรเนี่ยมอะไรแล้ว
ม.6
ม.6
ตามมากี่บอลนี่กี่ตรงไหน
หมอ
เอานี้ออกก่อนออกมา
เอา
กีดขวางจราจร เข้าไปเลยจ้าไพงาม
ฟังนี่ก็ได้ครับฟังนี่ก็ได้
เอาทำอะไรคนหนึ่งทำไมไม่เข้ามา
นี่ก็ช้าง
ยี่กลัวอะไร
นี่กลัวช้าง
นี่ก็ช้าง เอา
ถ่ายเป็นหมาละ
นี่ โง่แบบ
นี่ เอา
เอางาม
บอกว่าเก็บขี้ช้างใส่ถุงปุ๋ยให้เขาหน่อย
น้องๆมาดูช้างนะครับจากบ้านไพรเวงก็อยู่ไม่ไกลครับนี่จาก นี่ไปก็
เอา
10 กิโล เคยมาไหมครับนี่
โอ
กำลังเค้ยมาใช่ไหม
อะไรกันรอดเนี่ย
เคยไปจูไม่เคยมาเนาะ
อ๋อครั้งแรกครั้งแรก แล้วมีงานบวชไม่ใช่บ่ มีไหมช่วงนี้มีงานบวชไหม
เมียนตี
แถวบ้านอ๋อ
นั่นไทยเวงเมียนตี
อยากถ่ายกับเชือกไหนครับพ่อใหญ่ไหม
นู่น ตัวทมนู่น
โอ้สุพรรษา สุพรรษาป่วยลูกสุพรรษาป่วย ไม่สบาย
อ้าว เอ๊ะ
หลายเชือกอยู่ที่นี่ถ่ายกับตัวไหนก็ได้
ไปกับชิโดจิก็ได้ ถูกใจเขา
ยิงเขาเนาะวัน
ตามลง
<laughs> รอไง
บอมยอเนาะกูมาแตะดุ้งนะ
ฮะ
ฮะ
นี่
ครับดีครับ
เออ
อาน้ำ
ปนัญไทยหนุเท่าเนอะ
กูเลยพาไป
<laughs> ส่งโมอะไร
โอ้โห อะไรกันเนี่ยหมอนมองเจ้าไม่ได้หรอ
วันเด็ก
เป็นเสา
เด็ก เขามาให้เด็กๆไปโรงเรียนเนาะ
เด็กรุ่นอาตาเด็กรู้
ไฟงามแต่งหล่อครับวันนี้ อันนี้ลายอะไรครับนี่
ลายคิดเองครับ
ลาย จุดจุด ใช่ไหมปาล์ม
เอ๊ะ
ฮะปาล์ม
นะ
ลายจุดจุด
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 ตี
ลงเฟซหน่อยนะครับ
อ้าว
ลงเฟซบุ๊กหน่อย
ตีไปกุ้งหนองมันอ่ะ
ฮะ
ผมเทปไปไว้กุ้งหนองมันอ่ะ
กวงหน่อเนาะ
ไอ้ก็นั่นไหน
พลายงามแต่งหล่อครับวันนี้ โอ้ลายนี่สวยว่ะปาม คิดไว้นานแล้วบ่
นานแล้วแต่ยังไม่เอาไปเขียนให้คนอื่น
โอ้ยังไม่เผยแพร่
ไว้เขียนให้ตัวเอง
มันยังไม่เผยแพร่ใช่ไหม
ใช่
รอ
เอ๊ะ
ไปปูไปพาลูกหลานไปไทยกับพ่อใหญ่หน่อยไป
ไปไหมฮะ ตู้เนี่ย
จีงาจีน้ำปูจี งา จีน้ำปูจีปูจี หมุดลองหน่อยจี จีละ ยู
เดี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยว
จะสตุยคิมเลย
เอ๊ะตลอด
อยากกินเลยเว้ย
เดี๋ยวรอให้ควานนมไปช่วยด้วยครับอ่ะไป
เอ๊ะ
ควานกรอบ
อาเจีย
มองไปเนาะ
ฮะ พี่จะได้ใช่ เสริมดวงเสริมบารมีต่อชะตาบูชาชก <laughs> เดี๋ยวให้เจ้าบ้านพาไปถ่าย ไปลูกละไป จีกลางหมดจี
เฮ้ยเราถ่ายเขา
อ่ะสุพรรษา เอากล้องให้ฟูจิเลยครับกล้องให้ฟูจิถ่ายเร็ว
ยกปลานาย ที่ครับ โอ้จมมั่วฮะ
อ่ะสุพรรษา สุพรรษาป่วยไม่สนใจเลยสุพรรษานี่ หนูไม่สบายค่ะ
โมจับทุกเนี่ยมาค้างนั่นแทนปีแทนปี โยนต้นเบ็ดเลยเนี่ย
อ้าว
โยนจริงใช่เอ๊ะ จบเกิดใครวัดเลย เนี่ย
<laughs>
โยนจริงใช่ ดอกเลย ดอกเลยเนี่ย
ดอกแจงเลยเวียมันหายใจไม่สะดวก
เอ๊ะ
เต้ตัวไหนเต้มันเถอะเอ้ย
โม
โจโตโจโต
ละ เต้ จับทุกเลย ธรรมดาจับ เนี่ย
ถ่ายเร็ว
เอา
ตาโมอ้อยจ้าเตรกิโจตะพองตาโมไทย
ให้นะ
อ้อยจ้าเตรกิโจตะคละ
โต
นำกิไทยเอาไว้ลึกได้ง่า
ไม่
ให้ช้างยกงวงเลยลูกไป
ไม่
คน
สวยครับสวย
แบตจะหมดแล้วแบตเหลือ20
จีพูดคอมเมนต์ไหมจี
อืม
เดี๋ยวครับ
เอาไปถ่ายรวมกันครับไปเลยครับจีไปพาไปถ่ายไป
นี่กูอะไรไปสั่งไม่ได้
ถ่ายอะไร
เอาถ่ายกับเชือกไหนอีกบารมีไหม
ดูคน
นี่ เดี๋ยวไปปิดคลิปหน่อยปูไปปูพาไปปิดคลิป
โมเนี่ย เดี๋ยวโมติด มาละ
ไปกับปูไปจิเข้าไป
งานยิ้มนี่
เดี๋ยวถ่ายให้ ไปคลิปไปเร็ว
มา
โอเคครับ
ไม่ไป
เดี๋ยวเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยทุกคนเลย
มา
บ้านไพรเวงนะครับ ลูกหลานเดินทางมาเยี่ยมช้างมา
เพลเวงลูกหลานมาจากบ้านเพลเวง
ปูบนสูงเลยปู สวยครับสวย
สูงเร็ว สูงนะสูง
น่ารักมากเลยคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด
สูง
Subscribe ครับผม
สูง
ในช่อง Family ศรีทับไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดไลค์นะครับสาวๆสวัสดีครับผมบ๊ายบาย